ใครที่ก้นยังไม่สวยต้องเจอกางเกงตูดปัง
กางเกงตูดปังนะคะบอกเลยตอนนี้เหลือแค่นี้จริงๆนะคะไม่มีเข้ามาแล้วค่ะทุกคนโรงงานไม่ผลิตรุ่นนี้แล้วนะคะเป็นแบบกางเกงตูดปังแบบนี้มีตูดให้นะคะเก็บพุงดีมากๆเก๋ใส่แล้วแบบกระชับมากนะคะคือเก็บพุงใครที่แบบตอนนี้ยังแบบไม่มั่นใจนะคะให้ซื้อกางเกงแนวนี้ไปใส่นะคะ
ใช่
แล้วบอกเลยว่าไม่มีเขาเรียกอะไร
ไม่มีเข้าวินอีก
ไม่มีสามเหลี่ยมอ่ะเอ้ยอะไรนะกางเกงสามเหลี่ยม
เนี่ย ใช่กางเกงที่มีตะเข็บกลางอะมันชอบเข้าร่องเป็นกีบหลุดเลยอะเป็นกีบโอบ
ใช่ เป็น ไม่กลีบอันนี้รุ่นไม่กลีบ
มันไม่มีตะเข็บกลางมันเข้าร่องไม่ได้มันตึง
ใช่ แต่ว่าจะเข้าร่องตูดนะแต่ว่าจะเข้าร่องแบบสวยๆเพราะว่ามันจะทำให้เราดูมีก้นขึ้นมาทันทีนะคะตอนนี้มีแค่3สีนี้นะคะก็คือสีม่วงสีเขียวและสีเทานะคะมีแค่3สีนะกางเกงนี่ตัวละ380
จะรีบขึ้น
บาทนะคะซื้อ2ตัวเราส่งให้ฟรีนะคะซื้อ2ตัวส่งให้ฟรีนะใครสนใจกางเกงพิมพ์กางเกงมาด้วยนะคะพิมพ์กางเกงนะคะเหลือน้อยแล้วนะคะแต่บอกเลยว่าเรามี M กับ L นะคะสะโพกได้ถึง42เลยถ้าไซส์ M ก็สะโพกถึง37นะคะ ใครสนใจพิมพ์มานะนี่นะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะคะ
ใช่ใช่ใครยังก้นไม่สวยก็ขายให้กางเกงช่วยไปเกาะ
แล้วเราจะได้แบบส่องกระจกแล้วแบบหู
ใช่
หุ่นเราสวยขนาดนี้เลย
ใช้สวยแบบนี้ ไม่ได้เสริมก้นนะใส่ระบายอากาศดีมาก
ใช่
ใช่
แต่มันเก็บพุงดีมากนะทุกคน
เก็บพุงดีมาก
ใครมีพุงน้อยๆนะคะซื้อไปใส่ดู
อันนี้ตูดซินดี้นะคะตูดซินดี้
<laughs> อยากดูตูดจริงหันไป
ดูนี่ 3D
โอ้โห
ตูด 3D ตูด 3D
นี่ไม่ได้เสริมนะคะบางคนเข้าใจว่าเราเสริมจริงเราไม่ได้เสริม
ตูดมดตะหน่อยตูดมดตะหน่อย
จริงๆเราไม่ได้เสริมอะไรเลยนะคะ
ตูดมดตะหน่อย
โอเคใครสนใจกางเกงพิมพ์กางเกง